หิตตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาบูปัสเมนตุเตสกตตว,วาธรรมรัตตนังโอสทถังอุตมังวลังปริราบูปะสเมนสัมมานัง ธรรมเมตเชนะโสตทินานัสสันตุปัทวาสเพพระยาวูปัสเมนตุเตสกตวาสังครัตนังโอสัถังอุตมังวะลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสตทินานัสสันตุปัทวาสเพโลคาวูปัสเมนตุเตสิบสามพระคาถาชินบัรชรชยาสนาคตาพุ พุทธาเชตวามารังสวาะนังจตุสัจาสพังลสังเยปิวิงสุนราสภาตัณหัง,หงกาลาทโยพุทธะอัตทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตตาไมาหังมัทเกเตมุนิสละสีเสป,ปฏิิโตไมาหังพุทโธธโมทวิโลจเนสังโคปฏิทถาปฏิทโตไมหังอุเลสพ,พักคุณากโลหัทัยเยเมอนุรุตโทสาลีปุตโตจทักขีเนโกธโยปฏิภาคัสมิงโมคคลาโนจะวามเก ทักคีเนสวาเนไมหังอาสงอนันทรา,าหุลากัสโปจะมหานามโมอ,อุพาสงวามัสโตะเกเกสโตปฏิภาคัจมิงสุยโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปโนโ,โซพิโตมุนิปึงโควกุม,มารกกัสโปเทโ,โลมเหสิจตวาทกวโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุนากะโลปุนนองครุมาโลจะอุปารินันทศีบรีเถราปัญจะอิเมชาตานาราเตติากามะมะ เสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกาเอตาศีติมหาเทลาชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสียเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักคีเนเมตสุตตกังทัชชักคังปัญชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังคันธโมละปริตันจะอาตาาติยสุตตกังอากาเสชะธนังอาสิเสสาปาการิสันทิตาชินานาวรลสังยุตตาสัตตป,ปา กาละลังกับตาว่าตะปิดตาที่สัญชาตาภายละจะตุปัตถวะอาเสสาวินิยังยันตุอนันตะชินเตชะสาวัสโตเมสเกตเจนะสัทธาสัมพุทธ,ธปัญชลีชินะปัญชาลามัชัมมะหิวิหารตังมหิตะเลสัทธาปะเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภายเจวามันโตสุขโตสุลกขโกชินานุภาเวนะชิตุปัตโวโอธรรมานุพาเวนะชิตาลิสังโฆ สังคานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจลามิชินะปัญเลติ 14. บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุธันตังคีเมลังอุทิตโคและ,ะเสดมาลังพานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะพระวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกามาพิชุมพิยุชิตตะสัพภะละติงโคลำปนาละวักกะมขะ มัทธะ,ทะยักขังขันตีสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังขลานินาลาคิริงคเชาวังอติมตัสตภูตังทาวัคขิจักกามัสนีวสุทารุนันตังเมตตมุตเสกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวัตุเตชยมังขลานิอกคิตะขขะมติสหัตถะ ทุารุนันตังทาวันติโยชนะปัทถังคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังคตมโนคิตตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตชัยมังขลานิกัตตวานากขตมุททลังอิวะคับที่นี่ยาจินจายาทุตตวัจนังรัชนกาชนกายามัตเชสันเตนโสมวิดทินาชิตตวามุนินโทตันเตจะสาพระวัตุเตชัยมังขลานิ สัจจวิหายามติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปติมาตังมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชริโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชัยมังขาลานินันโทปนันทพุชกังวิพุทธังมหิตถิงปุตเตนะเถระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิททูปเทสวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชัยมังขาลาานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทธหัตถังพรหม,มวิสุทธิชุติมิตรทิพก,กาพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจจสาพรวัตุเตชัยมังขลาานิเมตเอตาปิพุทธชยมังคละอัตคาถาโยวาจนโนทินาทิเนสละเตมัทันตีมัันติที ฮิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตตวานิโมกขังสุขังอธิคมยยะนโรสปัญโยมหากาลุนิโกนาโถฮิตายะสัภพภปานีนังปูเรนตวาปารมีสภาพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเตชยมังขลัง ชยันโตโพธิยามูเลศกกยานาังนันทิวัฒนโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอัปปาราชิตตปันลังเกศีเสปัตถวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอักขปตโตปโมทิสุนักขัดตังสุมังคลังสุปภาตังสุพุทธิตังสุขนโนสุมุหุตโตจัสุยิตถังพรมัจจา ลิสุปทักขีนางกายะกัมมังวาจากัมมังปททกขินังปททกขินางมโนกัมมังปนิทีเต Entonces, ปททกขินาปททกขีนานิกัตตาวานรพันตัเถปทักขิเนพระวัตตุสัพพังคาังลักขันตุสัพะเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัททาโสธีพระวันตุเตพระวสุพระวัตตุสัพพังคลังลักขันตุสัพะเทวตาทัพ สัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตพระวัตุสัพพังครังรักขันตุสัพ,พเทวตาสัพ,พพสังขานุภาเวนะสัพพทธาโสถีพระวันตุเตสิบห้าปฏิทานคถา,ายาเทวตาสันติวิหาราวาสินี ทูเปคเรโพทิคเรตะหิงตะหิงตาธรรมมาทาเนนาเาวันตุปูชิตาโสตทิงกะโลนเตทาวิหาระมันทะเลเทราจะมัดชานาวกาจะพิกขโว สาลามิกาธานาปติอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผุชาเยปิจันทะสัมภวา สังเซทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกงธรรมมาวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสักโโลนสัสกกะลนตุสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโม ธรรมาราจะปุกขลาสังโคโหตูสมัคโววาอัธายาจาหิตายาจามเหลักขาตุสัตมโมสัพเพปิธรรมมาจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามาธรมเมอริยปเวทิเต ปสัสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมสม,มาทาังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุพุทิงภาวายะสัตตานังสมิธังเนตุเนธนิงมาตาปิตาจอะอัตรชัง นิจังลักขันตีปุตตะกังเอวังธรรมเมนาราชาโนปุตตังลักขันตุสัพพทาสิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขับปั ตาจะนิทุกขาพยับปัตตาจะนิพระยาโสกับปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะศีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิลตาโหนตุขันฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดสุมัง with with คละคาถาโหนตูสัพพังสุมังคลังลักขันตูสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสถทีโหนตูนิลันตะลังโหนตูสัพพังสุมังคลังลักขันตูสัพเทวตาสัพพพธรรมานุภาเวนะสดทีโหนตุนิลันตะลังโหนตูสัพพังสุมังคลังลักขันตูสัพเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสดทีโหนตุนิลันตะลัง สัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปะสูสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปะสูสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปะสูสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปะสู สัพเพพุทธาพรัปรตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจันเตเชนลักขังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัปรตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสักพโสสเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสักพโสสเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสักพโสสเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสักพโสสเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนละลักขังมันตานิสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งกวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุบางคนพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐี เรียนไหวครูหกตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอ,ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาลูกสวดบนเจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งพวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญลุกเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วย จตุรพิษพิพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุมน,นสุขะะละขออนุภาพขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่านเธอ